ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการเข้าออเดอร์เนาะนะคะ เข้าออเดอร์นะคะ เราจะเข้าออเดอร์นะคะ ชุดแรกนะคะ มันมีการเข้าออเดอร์หลายแบบเนาะเอาแบบแรกก่อนแบบที่1นะคะ การเข้าออเดอร์เป็นชุดนะคะ นะคะ มีเงื่อนไขนะคะ1มีลูกศรที่เกิดขึ้น buy sell เกิดขึ้นก่อนนะคะ2เข้าออเดอร์จังหวะที่2ลุงพิมพ์ผิดนะคะ จังหวะที่2นะคะ นะคะ ทีนี้ TP 1.5 เท่า เป็นอย่างต่ำนะคะ คือต่ำที่สุดให้มันได้ 1.5 เท่านะคะ นะคะ ทีนี้ SL นะคะ 300 ถึง 500 จุด หรือแท่งเทียนที่เราเปิดออเดอร์ หรือความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะ อันนี้ไม่ fix นะคะ SL นะคะ แต่ต้องมีนะคะ แต่ต้องมีนะ บางทีลุง fix SL 500 จุดอย่างเงี้ย หลายท่านรับความเสี่ยงไม่ได้ก็เลยไม่ตั้งก็มีนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่าทำแบบนั้นนะคะ คือเราต้องมี SL เอา SL เท่ากับความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะคะ แต่ว่านะคะลุงจะมีค่าตัวเลขให้เป็นมาตรฐานก็คือ 300 ถึง 500 จุดนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่ท่านรับได้อยู่ดีนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์เนาะมีลูกศร buy sell ก็คือตรงนี้นะคะลุงจะใส่เลข1ไว้นะคะ แล้วเราจะมาเข้าจังหวะที่2นะคะ ปกติก็คือนะคะ เราเข้าออเดอร์ก็คือ 1 มีลูกศรสั่ง buy หรือ sell นะคะ 2 แท่งเทียนอยู่นอกกรอบสีขาว 3 ก็จะมีตัว oversold overbought ที่อยู่ด้านล่าง และให้ท่านเข้าออเดอร์ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราใช้ indicator แค่ 2 ตัว เห็นไหมที่ลุงกับเมาส์ชี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยจังหวะแรกเราจะไม่เข้า เราจะมาเข้าจังหวะที่ 2 ถ้าท่านใดรับความเสี่ยงได้ ท่านจะเข้าออเดอร์ตั้งแต่จังหวะแรกเลยก็ได้นะคะเนี่ยนะคะแล้วก็นะคะ TP 1.5 เท่านะคะอันนี้มัน 3 เท่าเนาะให้ท่าน TP 1.5 เท่าก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคะลากมาแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่อง indicator ต่างๆเนี่ยใช้ 2 ก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าออเดอร์ในจังหวะ 1 นะคะ ก็เข้าได้ แต่ถ้าใครที่แบบรับความเสี่ยงได้กลางๆ เอ้ย1ฉันไม่เข้าฉันเข้า 2 ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันมี indicator แค่ 2 ตัว เราไปเข้าจังหวะที่ 2 ดีกว่า อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ในตัวอย่างนี้ลุงจะเข้าให้ในจังหวะที่2เนาะความเสี่ยงระดับกลางนะคะ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็เข้าจังหวะที่ 1 ได้เลยนะคะ นะคะ อันนี้นะคะตัวอย่างชุดที่1นะเราจะเข้าออเดอร์กันแบบนี้นะคะ ไปดูตัวอย่างชุดที่2นะคะ ตัวอย่างชุดที่2นะคะที่เราจะเข้าออเดอร์กันนะคะก็คือเราจะเข้าออเดอร์ด้วย volume นะคะ ทุกครั้งนะคะที่มีสัญญาณพี่กระต่ายอยู่ข้างหน้านะคะเดี๋ยวลุงแปะพี่กระต่ายเอาไว้นะคะตรงนี้นะลุงแปะพี่กระต่ายไว้ตรงนี้ตรงนี้คือ VOL ก็คือ volume นะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีสัญญาณ sell แบบนี้นะคะเห็นไหมสัญญาณ sell ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะพอเราเห็นสัญญาณ sell แบบนี้เราจะพิจารณานะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะถ้ามากกว่า 3.9K นะคะถ้ามากกว่า 3.9K เราจะเข้าออเดอร์ TP 1.5 เท่า SL 300-500 จุดหรือแท่งเทียนที่เปิดออเดอร์หรือความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะคะ นะเราจะเปิดออเดอร์นะคะอ่ะตรงนี้มีสัญญาณสั่ง sell เห็นไหมแต่ volume มีเท่าไหร่มีแค่ 1.1.7 นะคะ ตรงนี้เนาะ volume มีแค่ 1.5 นะคะทีนี้เราจะดูมันเป็นสัญญาณ sell ใช่ไหมเราจะดูแท่งถัดไปอะค่ะแท่งถัดไปว่าอ๋อมีออเดอร์มีตัว volume มากกว่า 3.9 ไหมถ้ามีเราจะเข้าออเดอร์นะคะก็คือให้ตัวครั้งแรกเนี่ยให้ตัวแม่มีสัญญาณ buy sell ก่อนเราจะได้รู้ว่าเราจะเลือกฝั่งไหนถ้าตัวแม่มีสัญญาณ sell นะคะทีนี้จากนั้นหาเลยหา volume ที่มี แท่งเทียนที่มี volume 3.9K นะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวแม่นะคะมี volume 4.9 ละสั่ง buy แล้วก็ buy ได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาแท่งเทียนอื่นนะคะ คือปริมาณการซื้อขายเนี่ยตั้งแต่ 3.9K ขึ้นไปใน time frame 15 นาทีเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะคะเป็นการเบรกที่ดีนะคะท่านสามารถนะคะพิจารณาเข้าออเดอร์ได้เลยนะคะ แต่ time frame 5 นาทีเนี่ยให้เอา 5 ไปให้หารด้วย 3 นะคะก็คือว่า 1.3 ล้านนะคะถ้า มีสัญญาณ buy sell นะคะจากนั้นให้หานะคะ 1.3 ล้านเอ้ย 1.3K พูดผิดนะคะ 1.3K นะคะอ่ะนะคะ อ่ะโอเคเนาะนะคะอันนี้คือการเข้าออเดอร์ในชุดที่2นะคะเข้าด้วย volume นะคะอันดับแรกเข้าด้วย step นะคะนะ1 2นะคะอันดับที่2เราจะเข้ากันด้วย volume นะคะปะนะคะเรามาดูนะคะการเข้าออเดอร์ ในลำดับที่3นะคะแบบที่3นะคะ นะคะต่อมานะคะ เป็นการเข้าออเดอร์เนาะในจังหวะใน step ที่3นะคะเราจะเข้าออเดอร์กัน3แบบนะคะในแบบที่3นะคะก็คือนะคะแท่งเทียน1หรือ2นะคะอันที่นี้1หรือ2นี้นะคะ2นะคะสัมผัสกับเส้นสีขาวนะคะขอบสีขาวนะคะที่ลุงเมาส์ชี้นะคะ จากนั้นให้ท่านพิจารณาสัญญาณ buy นะคะ ให้ท่านหาสัญญาณ buy แบบนี้เข้าออเดอร์นะคะ TPSL ให้เรียบร้อยนะคะ TP 1.5 เท่านี่คืออย่างต่ำเลยนะ ให้มันได้นะคะ1นะคะ แท่งเทียน 1 หรือ 2 นะคะ 1 2 ตรงนี้นะคะ อยู่หรืออยู่สัมผัสนะคะ เส้นสีขาวนะคะ จากนั้นให้หาสัญญาณ buy หรือ sell นะคะ เนื้อเทียนเนี่ยนะคะ ของสัญญาณ buy เนี่ยนะคะ จะต้องไม่สัมผัสแล้วนะ ไม่สัมผัสกับเส้นสีขาวแล้วนะคะ ถ้าสัมผัสหรืออยู่นอกกรอบเนี่ยเราไม่เอาแล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาไม่เด้งแล้วนะคะ เขาไม่ rebound แล้วนะคะอ่ะนะคะ เราจะเข้าออเดอร์กันใน step ที่ 3 นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ใน step ที่ 3 เอาแค่1กับ 2 ก็พอนะคะ อันนี้ก็โอเคละนะคะ อันนี้จะมีมาไม่บ่อยนะคะ อันนี้จะมีมาไม่บ่อยนะ ถ้าใครจำได้เยอะกว่าคนอื่นก็จะได้เยอะกว่านะคะ แต่ถ้าใครจำอะไรไม่ค่อยได้ก็นะคะ เข้าแค่ volume กับนะคะ แท่งเทียนที่อยู่นอกกรอบหาจังหวะ1และ2นะคะ เอาแบบนั้นก็ได้นะ แบบนี้มีแต่ไม่บ่อยนะคะ อ่ะโอเคเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ